ลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้ ลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้
ดอน ดอน ดอนมาเจ้าอีดอนดอน
คอยเป็นลูกอีสานบ้านอยู่ทงอยู่ติดดินดำเป็นกรรมพันธุ์แต่ก็บ่ได้ตีอยู่ตีกินก็เป็นคนธรรมดาคอยบ่ได้มีปีกบินฟังเสียงโปงลางบทแค่ไล่สุดสแนนของเสียงพินลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้โทรหามัมแม่ I just wanna เงินแน่ลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้พอได้แนวแก่พอได้พอได้แนวแก่ลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้โทรหามัมแม่ I just wanna เงินแน่ลูกอีสานแท้คอยนี่ลูกอีสานแท้พอได้แนวแก่พอได้พอได้แนวแก่ โว้โว้โอ้จาดีดาดาดาว จาดีดาดาดา
ประเพณีของลุยอีสานมีบุญมีงานต้องจ้างแต่หมอลำทำนองมันเสียงอีสานบอกว่าไปจ้างพวกเขากับมวนกันถ้าเจ้ายังบอกเคยลองอย่ามัวแต่มองให้เข้ามาลองกันมาฟ้อนลำแต่น้ำกันสืบสัมพันธ์เรามานำเวลายังมารวมตัวกันมาดื่มวิสกี้บ่แม่นขี้เหล้าแต่ในเป๋ามีเฮนเนสซี่แล้วแต่สิว่าบ่หัวซามันเอาซ้ำนี้และนี่คือเสียง B E A R I N G
I feel just like a pop star pop star บอกให้ลืมถิ่นฐานบ้านที่โตมา ไม่ว่าจะภาษาหรือว่ากายา เลือดอีสานท่องแท้เจ้านิรันดร์กา
โอ้มีเรือสินค้าด้วยครับเรือบรรทุกสินค้านะครับผมเรือบรรทุกสินค้านี่สมัยเป็นสมัยหนึ่งนี่เลยนะครับที่ผมอยู่ อยู่กับเฮียบอยนะครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องไงลูกของป้านั่นแหละครับนะที่เกาะกูดผมก็ได้ เคยใช้ชีวิตอยู่นะนะครับ เรือขนสินค้าข้ามฟากนะครับ แล้วก็มี โอ้เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกที เดี๋ยวกดค่อย <laughs> เหนื่อยแล้วก็มีกรมเจ้าท่ามาด้วยครับกรมเจ้าท่ามาขุดลอก มาขุดลอกร่องนะครับล่องเรือนะครับผมนะระหว่างใช้ นั่นแหละขนของไปเกาะกูดนั่นแหละครับล่องเรือนี่จะส่วนมากจะใช้ขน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 ครับขนสินค้านะฮะผมนะนำเข้าเกาะกูด ผมมาเรือไปหาเฮดอนก่อนวันนี้ เมื่อเช้าเมื่อเช้าได้กู้ไปแล้วครับทีหนึ่งนะฮะเมื่อเช้ามาสองคนกับ ภรรยานั่นแหละ <laughs> วันนี้ก็จะมาย้ายย้ายตำแหน่งนะครับเก็บเก็บเก็บก่อนเลยนะฮะผมเนื่องจากขยะเยอะ เก็บเป็นเป้าไม่รู้นะฮะนานแล้ว
พูดขาดไม่ได้เลย โอ้ จะเป็นนะครับไม่ขาดที่ไม่ใช่ที่ เรื่องน้อย มี ครั้งแรกที่ทำนะต้องภาษาเองวันนี้นะครั้งแรก โอ้ยกุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้งเลย กุ้งสดครับตัวใหญ่ครับกุ้งสดเลย เราทำนี่เจ็บ ไปครับ หัวปลาไม่มี งูเหี้ยงูได้งู เหี้ยตัวเลือเลย งูงูอะไร กูก็เจ็บเลยเหี้ย ไอ้สัสงูเหี้ย งูดิ โอ้ไม่ค่อยถูกกับงูนะครับโอ้โหเหี้ยตกใจหมดเลย อย่านะ โอ้ติดกุ้งบานเลยไอ้ดอน กุ้งตัวเท่านิ้วโป้งนิ้วก้อยนี่ <laughs> อ้วนดักไว้มีปลาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ลืมเก็บ ลืมไปว่าวางอวนไว้ ฝนตกอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย เออ โอ้ได้ปูดำมาอีกตัวหนึ่งครับโอ้มีเพื่อนละที่บ้านกับตัวหนึ่ง นะ ปูดำปูดำ มีอะไรอะ อุ้ยได้หอยมาเพียบเลยอุ้ยหอยกระเตงกระเตง เอาละทีนี้มึง ลือซังเนี่ย หอยหินนี่ โอ้ แป๊บนึง
วอบเรียบร้อย
โอ้อีก
คนป่าคนดอยเรียนน้อยบางไม่ได้เรียน หัดอ่านหัดเขียนเรียนรู้งูงูปลาปลา ทุกวี่ทุกวัน ทำงานอาบเหงื่อตั้งหน้าหากินหล่อเลี้ยงกายาตามประสาคนป่าคนดอยเป็นหนุ่มเป็นสาวมันเหงาให้คิดออกเรือน
คุยได้ด้วย
มาอยู่เป็นเพื่อนช่วยกันหาเผือกหากลอย
ของจริงครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ทางป่าทำไรเลื่อนลอยสร้างวิมานบนดอยเป็นนกน้อยในรังจนจนแต่พอเมื่อวานปะมันเธอพลันเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มหน้าใสไม่เคยแปดเปื้อนดินโคลนจากเมืองกรุงไกล ควักไขว่ไปด้วยรถยนต์วิมานของคนจนจนถูกชิงถูกชนด้วยรถโฟวีลไปโอกูเช่ สักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไปโอกูเช่ เจ้าตัวไม่เคยยอมลา
โอ้โหมีคลื่นด้วย
สาวลอยบ้างป่าผู้ลาสักครั้งไม่มี
โคตรเท่ <laughs>
ใครเล่าจะสนคนจนคนดอยคนเขาถึงมีภูมิลำเนาแต่บัตรประชาชนไม่มี
เดี๋ยวกินหอยนี่มั่งแล้วเนี่ย
พกยาทันใจ เอาไว้แทนใบขับขี่ รถยนต์ก็ยังไม่มี รถเมล์ก็มาไม่ถึง แต่พอเมื่อวานปะมันเธอพลันเปลี่ยนไป ไอ้หนุ่มหน้าใสไม่เคยแปดเปื้อนดินโคลนจากเมืองกรุงไกล ควักไขว่ไปด้วยรถยนต์วิมานของคนจนจนถูกชิงถูกชนด้วยรถโฟวีลไปโอกูเช่ สักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา
จ้า
ไปโอกูเช่ เจ้าตัวไม่เคยยอมลา ส ลอยบ้างป่าผู้ลาสักครั้งไม่มี ดอยดอยดอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย ดอยดอยดอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย ไอโอกูเท สักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไอโอกูเท เจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้างป่าผู้ลาสักคำไม่มี ไอโอกูเท สักคำไม่เคยยอมบอกหรือลองเขาหลอกให้ลงจากลอยนางมา ไอโอกูเท เจ้าตัวไม่เคยยอมลา สาวลอยบ้างป่าผู้ลาสักคำไม่มี ไอโอกูเท ดอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย ดอยดอยดอยตั้งหน้าแต่คอยคอยคอย คอยคอยคอยน้องนางคืนดอยดอยดอย
อยากฟังเพลงอะไร ไหนดอน โอ้ขนไม้ไผ่ครับเผื่อจะได้ไปทำกรงทำแคร่นั่งนะฮะทำ โอ้สารพัดประโยชน์นะครับผมไม้ไผ่แช่น้ำนี่นะนะมันจะได้ทนนะครับผมจะทำอะไรก็ทนทำช่าง โอ้สารพัดครับจะเป็นแคร่เป็นโต๊ะเป็นอะไรเนี่ยแล้วแต่สามารถคุณทำนะครับผมมีมีมีบริการนะครับผมนะฮะลุงเลิน <laughs> กงเลินกงเลินนะฮะ กงเลินกงเลินกงแหลมนั่นแหละกงเลินตาแหลม <laughs> นะฮะแหลมเทียนนะครับผมกงเลินแก แกเป็นนะครับผม ผู้สูงอายุที่แบบ นะฮะ ทำ จากไม้ไผ่นี่แหละประดิษฐ์ประดอยจากไม้ไผ่นะครับที่นั่งที่นอนโต๊ะเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่ครับ แกเห็นแกทำมานานแล้วครับนมนานมากเลยนะฮะ <laughs> ทำประโยชน์จากไม้ไผ่นะฮะลอยน้ำทะเลเป็นเป็นไม้ไผ่ที่ลอยมาจากนู่นแหละครับนู่นนะแผงหอยทางนู้นแหละครับนะ เป็นแผงหอยนางรมครับผม นะหอยนางรม ก็จะปักเป็นแผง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 เดี๋ยวจะมีโอกาสนะครับผมนะผมจะได้ไปถ่ายทำ โอ้รอเรือมีเครื่องก่อนครับนะจะได้ไปถ่ายทำให้ดู <laughs> นะฮะผม วิถีชีวิตของชุมชนคนอ่าวใหญ่นะครับผมเลี้ยงหอยนางรมนะฮะก็เป็นอะไรที่ผมก็ อยากจะไปนะแต่มันจะร้อนๆนิดนึงครับ <laughs> แล้วรอเรือมีเครื่องก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะ สำหรับการทำหอยนางรมฮะข้างนอกนู่นทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยเนี่ยมองเห็นเนี่ยแผงหอยนางรมทั้งนั้นเลยฮะ ก็ไปเจอดอนมาฮะ หลับอวนก็รีบๆเก็บนะฮะกลางวันนะฮะผม นะ ก็คนทอดแหฝากมานะครับผมก็ฝากมาหาผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามวางกลางคืนกลางวัน จะพยายามเก็บให้นะครับผมแบ่งๆกัน <laughs> กลางวันกลางคืนนะครับผมทำมาหากินด้วยกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ลืมเก็บนะฮะ <laughs> ผมเพิ่งมาเก็บ <laughs> น้ำมัน เพิ่งโตครับผม สำหรับหอยปักเป็ดตอนนี้นะครับยังไม่มีเลยนะฮะยังไม่มี ยังยังหารูไม่เจอนะครับผม <laughs> ยังหารูไม่เจอเลยโอ้หอยปักเป็ดก็เริ่มหายากนะครับผม หายากหมดทุกหอยนี่แหละ <laughs> น้ำมันน้ำมันไม่ตรงกับจังหวะครับผมจังหวะที่จะมาหา ฮะ
ยังไม่เห็นเลยเอาอะไรวะ โอ้ย เหม็น <laughs> เหม็น